สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์นำโดยนางสมปองสุริวานผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2568 ดังนี้ กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 และจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สกระดับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ 16 มิถุนายน 2568 จัดโครงการสุขภาพดีวิถีใหม่ห่างไกลโรค NCDs ณ สกรระดับตำบลทั้ง 12 แห่งอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 มิถุนายน 2568 จัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับนักศึกษา ณ สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 24 มิถุนายน 2568 จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ณ สกรระดับตำบลทั้ง 12 แห่งอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 27 มิถุนายน 2568 จัดโครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร ณ สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมงหลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า การทำเข็มกลัดจากผ้าการทำมาลัยกรการทำขนมต้มการทำขนมแซนด์วิชการทำไข่เค็มสมุนไพรการทำขนมทองม้วนสมุนไพรณ สกรระดับตำบลทั้ง 12 แห่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกหลักสูตรการสานเปลด้วยห่วงถุงเท้าการทำร่มผ้าขาวม้าจำนวน 40 ชั่วโมงณ สกรระดับตำบลทั้ง 10 แห่ง หลักสูตรช่างทาสีจำนวน 50 ชั่วโมงณ สกรระดับตำบลจุมจัง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน 50 ชั่วโมงณ บ้านหนองแวงศรีหมู่ 11 ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 6 มิถุนายน 2568 งานพัฒนาห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบลแจนแลนจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่บ้านหนังสือชุมชน โดยมีกิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย เข็มกลัดจากผ้า และกิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือณบ้านหนังสือชุมชนบ้านแจนแลนหมู่ที่ 3 ตำบลแจนแลน อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นางสมปอง สุริวาน ผอ.สกระดับอำเภอกุฉินารายณ์มอบหมายให้นางนริศราโรยรถบรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงินกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 17 มิถุนายน 2568 งานพัฒนาห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบลนาโกจัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่โดยมีกิจกรรมบิงโกหันษากิจกรรมเติมสีแต้มฝันที่ขั้นหนังสือกิจกรรม DIY ทำได้ให้เลยพวงมโหตและกิจกรรมพลายกระซิบณโรงเรียนโคกหวายราชสามัคคีตำบลนาโกอำเภอกุชินารายณ์วันที่ 18 มิถุนายน 2568 นางสมปอง สุริวานพร้อมบุคลากรงานพัฒนาห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบลแจนแลนจัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ร่วมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ณวัดแจนแลนเหนือตำบลแจนแลนอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 27 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสมปอง สุริวานพร้อมบุคลากรงานพัฒนาห้องสมุดประชาชนดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการห้องสมุดประชาชนเพื่อรายงานผลการดำเนินงานและรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการในการพัฒนาปรับปรุงห้องสมุดประชาชนให้มีประสิทธิภาพและการดำเนินงานณห้องสมุดประชาชนอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 3 มิถุนายน 2568 สกรระดับอำเภอกุชินารายณ์เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาโดยมีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณหอประชุมอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 5 มิถุนายน 2568 ผู้บริหารและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์เข้าร่วมรับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2568 ณ สกรระดับอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 17 มิถุนายน 2568 นางสมปองสุริวานพร้อมคณะร่วมทำบันทึกข้อตกลง MOU สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขณโรงเรียนโคกหวายราชสามัคคีอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 18 มิถุนายน 2568 ผู้บริหารและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์ร่วมต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ณ บ้านหวาย หมู่ที่ 9 ตำบลนาโก อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นางสมปองสุริวานผอ.สกรระดับอำเภอกุชินารายณ์พร้อมคณะเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบคลังข้อสอบเพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลรายวิชาบังคับเลือกบังคับเลือกเสรีและแบบทดสอบซ่อมประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 26 มิถุนายน 2568 สกระดับอำเภอกุชินารายณ์รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามแผนงานโครงการกิจกรรมของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยนางอรุณพลทองเติมพร้อมคณะณห้องประชุมบัวขาวสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 28 มิถุนายน 2568 นางพันธิวาผิวอุบล พร้อมคณะครูเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โครงการ Innovation for Thai Education ระยะที่ 2 ณ ห้องประชุมแพรวามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ